สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆ หัวข้อแรนดอมในวันนี้ที่ใบเตยหยิบมาทำก็คือ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเก้าวันนะคะ ถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ หรือถ้าตั้งใจเข้ามาฟังแล้ว ลองฟังคำพยากรณ์ ลองฟังคำทำนายดูนะคะใบเตยเสี่ยงทายไพ่จากการเปิดไพ่สิบใบนะคะ ก็ถ้าเปิดมาเจอกันแล้วก็ลองตั้งจิตอธิษฐานให้มีสมาธิแล้วเข้ามาฟังคำทำนายค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ทั้งคิวพิมพ์คิวโทรค่ะ แล้วก็ทำบุญประจำเดือนนะคะ ก็จะมีถวายเทียนถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะ ก็สามารถที่จะสมทบทำบุญตามกำลังทรัพย์ได้เลยหรือนะคะ โมทนาสาธุบุญด้วยกันก็ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ หรือว่าบางท่านนะคะที่อยากจะทำเป็นชุดนะคะ ก็จะเป็นชุดละสามเก้าเก้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ดูซิว่าจะมีข่าวดีใดที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีกเก้าวันไหมคะ ใช้ไพ่มิเอ่อ Fortune Miracle ของอาจารย์ภักกิในการพยากรณ์นะคะ มาดูกันค่ะ ลองตั้งจิตอธิษฐานให้มีสมาธินะคะ เราจะมีข่าวดีใดที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีกเก้าวันบ้าง เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลย สิบใบเนาะ หลังไพ่สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะลงเป็นคลิปให้ฟังนะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดถี่มากนะคะ ก็จะเป็นช่วงๆ โอเคละค่ะ แสงสปอตไลท์ส่องมาแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ โอ้โห มีคนมาจีบเยอะแยะมากมายเลย เป็นเลขเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ สองสาม เลขศูนย์เก้านะคะ อุเบกขาบารมี แล้วก็แม่นางกวักใช่ไหมคะ กวักเงินกวักทอง กวักโชค กวักลาภนะ โอ้โห ได้รับการสนับสนุนโปรโมทออกสื่อ นะคะ อันนี้ได้รับการตรวจวินิจฉัยจากคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ แล้วก็ได้แต่งงานนะคะ มีเรือนหอนะคะ เป็นคฤหาสน์เป็นรถเนาะ แล้วก็เทพแปดเซียนนะคะ เลขแปดสิบเก้า แล้วก็ขันติบารมี โอ้ยนะ เป็นยังไงคะ ไพ่สิบใบขึ้นมา เห็นรูปไหนที่รู้สึกเห็นแล้วไม่สบายใจไหม ทุกรูปเนี่ยนะคะ มันสื่อไปใน ทางที่มันแบบโทนสว่างสว่าง โทนที่มันสดใสสดใส ต้องบอกว่า ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเก้าวันนี้ คุณน่ะเป็นคนที่ดวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษา ถ้าเราเป็นคนที่หนึ่งแหละชอบทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้เทวดาประจำตัวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สัมภเวสีต่างๆนะคะ ยินดีในบุญกับบุญที่คนอื่นได้ทำได้สร้าง หรือแม้แต่การที่เราพิมพ์โมทนาสาธุบุญกับคนอื่นๆที่เขาได้ไปทำบุญเนาะ เออ อันนี้เนี่ยนะคะ มันก็เป็นอานิสงส์หนึ่ง ที่มันเกิดขึ้น ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นที่รักนะคะ เป็นที่รักนะ ต้องพูดว่าเป็นที่รักเลยนะคะ ไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนนิยมชมชอบนะคะ มีแต่คนรักคนเมตตานะ แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ ทำงานใช้ชีวิตมีส-มีสติ นะคะ ขันติบารมีเนาะ มีสตินะคะ รู้สึกตัว ทำอะไรมันเหมือนเรารู้แนวทางของเราอยู่แล้วว่า เราจะให้มันเป็นไปในทิศทางไหน ซ้ายขวานะคะ หรือยังไงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวดีในเก้าวันนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้เราใจฟูมากๆเลย อีกอย่างนึงเนี่ย เทพเทวดาเมตตาอุปถัมภ์ตัวคุณจะค่อนข้าง มีความสดชื่นสดใสในเก้าวันนี้นะคะ ทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็มีแต่คนอุปถัมภ์ อยากจะยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะ เอ่อ เป็นที่นิยมชมชอบ คำพูดเนี่ยมันมีเครดิต พูดอะไรออกไปใครเขาก็เชื่อเขาก็นับถือศรัทธา เนาะ แล้วก็มีเทวดาปกปักรักษา นะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นะ ที่เขาบอกคนดีผีคุ้ม คนดีผีคุ้ม อันนี้ก็เป็นเหมือนชาว เพื่อนๆเนี่ยแหละที่เข้ามาฟังแล้วก็จะมีโชคมีลาภนะคะใครบูชาแม่นางกวักนะคะหรือไม่ได้บูชาแม่นางกวักก็ดีคือคุณจะมีโชคมีลาภหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยเงินไหลนองทองไหลมานะคะโชคลาภหลั่งไหลนะคะเป็นความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินการงานและลาภลอยที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องในเก้าวันนี้ก็นับไปเลยนะหลังจากที่คุณฟังคำทำนายนี้ไม่ว่าจะเปิดมาเจอช่วงไหนเวลาไหน เป็นช่วงที่ดวงขาขึ้นมากๆนะเก้าวันนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ใครที่ไม่สบายนะคะก็จะเจอหมอที่รักษาถูกโรคยารักษาถูกโรคนะคะเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นสุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรงขึ้นนะคะใครเป็นสายโสดเนี่ยนะคะมีคนมาจีบเยอะมากช่วงนี้หน้าตาดีนะมีออร่ามีสง่าราศีนะคะราศีจับมากๆเลยมีแต่คนอยากจะเข้ามาขายขนมจีบมีแต่คนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักไปทำงานหรือไปสมัครงานโอ้โหเหมือนเราได้รับการคัดเลือกอ่ะ จะมีคนมายื่นข้อเสนอดีๆให้กับคุณเยอะแยะมากมายเลยใครที่เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่คุยกันแล้วนะคะมันจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เติบโตนะคะมีคอมมิตเมนต์ชัดเจนพูดถึงเรื่องของอนาคตด้วยกันนะคะทำงานออกสื่อทำงานที่จะต้อง เหมือนเห็นหน้าเห็นตาออกสื่อต่างๆนะคะใน ช่องทางไหนก็ดีช่วงเนี้ย ฐานแฟนคลับเหนียวแน่นมากเลยนะคะมีแฟนคลับนะคะมีผู้ติดตามมีคนรักคนเมตตาโหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะเหมือนช่วงเนี้ย เราเป็นเหมือนแม่เหล็กอะนะคะเป็นเหมือนแม่เหล็กเลยที่แบบว่าโอ้โหพร้อมจะดึงดูดโชคดีๆสิ่งดีๆคนดีๆข่าวดีๆเข้ามาแบบ infinity แบบไม่มีขีดจำกัดนะมันเป็นข่าวดีเบอร์นั้นเลยนะคะโอ้เราอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าจริงเหรอคะใบเตยมันจะมีจริงๆเหรอคือไพ่มีโอ้โหเยอะแยะมากมายกี่ใบคะเยอะแยะเลยแต่ว่าวันนี้เปิดสิบใบ ใบเตยไม่เห็นว่าไพ่ใบไหนมันเป็นไพ่ที่ไม่ดีเลยแสดงว่าพลังงานของเพื่อนๆที่เปิดมาเจอใบเตยวันนี้นะคะเป็นเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานที่อยู่ในกระแสในด้านบวกกระแสบวก เป็นคนคิดดีเป็นคนคิดบวก เป็นคนที่จิตใจใสสะอาดนะคะที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้จิตใจดีใจบุญสุนทานเป็นคนที่ชอบทำบุญเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวดีๆเนี่ยมันก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนืองนองนะคะเป็นช่วงที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะดวงของเราเนี่ยมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การกระทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอยู่เหนือดวงให้ได้เขาบอกว่าดวงไม่ดีราศีนี้ดวงไม่ดีแย่เจออุปสรรคคนไม่รักเออเงินไม่ฟูอะไรอย่างนี้นะคะคุณจะต้องฟังอย่างมีสตินะไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาที่มันเป็น เรื่องราวที่มันบั่นทอนกำลังใจคุณอะไรก็ดีนะคะ ที่เข้าไปเปิดฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการ บั่นทอนพลังงานชีวิตของเราเลือกที่จะปิดซะ ปิดสวิตช์เลยค่ะอย่าให้เรื่องที่บั่นทอนจิตใจเข้ามาในชีวิตได้เร็วมากนัก นะคัดกรองคัดสรรเลือกสิ่งดีๆเข้ามานะ เพราะคุณเป็นคนที่เลือกนะคะที่จะให้ สิ่งต่างๆเนี่ย มันเข้ามา เนาะ ดีหรือไม่ดีคุณแยกแยะได้คุณคัดกรองได้รวมทั้งคน ที่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะถ้าไม่ดีรีบคัดออกนะคะอย่าปล่อยให้เป็นเนื้อร้ายที่กัดกร่อนกัดกินหัวใจของคุณให้มันบอบช้ำบอบสลายถ้ารู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic move on เริ่มต้นใหม่ งานตรงไหนที่ไม่ตอบโจทย์ ถ้ามันปรับไม่ได้จริงๆมันเราปรับตัวเองแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรอย่างนี้อยู่แสดงว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ที่ที่ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยมองว่าสิบใบนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างใบเตยจะไม่เปิดเพิ่มเพราะมันดีแล้วแล้วมันก็จะยิ่ง ก้าวหน้านะคะมีความก้าวกระโดดมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างชัดเจนวันนี้ก็ถือว่าใครที่เปิดมาเจอกันเนี่ยดวงสมพงษ์กันแน่นอนชัดเจนนะคะดวงสมพงษ์กันแน่นอนนะมีอะไรดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนืองนองนะคะสิ่งที่ทำอยู่แล้วที่อยู่ในเส้นทางแห่งธรรมก็จงสร้างจงทำจงสะสมแต้มบุญต่อไปนะคะชีวิตของคุณจะผาสุกและมีแต่ความสุขและมีแต่ข่าวดีเข้ามานะคะวันนี้ก็พิมพ์แปดเก้าแปดเก้านะรับคำทำนายดีๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบคลิปค่ะสวัสดีค่ะ